โอ้ยนอ โอ้นอพระบารมีปกเก่า ชาวไทยทั่วถูกแดนดิน พระคือองค์นันราชา ทั่วโลกาเขาลือยอง ไทยทั้งพ้องทั้งเหนือกลางอีสานใต้ ทุกตำบลทุกท้องถิ่น บ่มีกินขาดแหลงน้ำในทุกกรรมเพิ่นลำแยงในทุกกรรมเพิ่นลำแยงทานเอ่ย ทานเอ่ย โอ้ยนอ ฝนบ่ตกแผ่นดินแหลงทุกหนแห่งของเมืองไทย เสด็จไปบรรเทาพระราชทานฝนหลวงช่วย บอนฝนไหลน้ำไหลท่วมประชาชนขาดที่อยู่ราชประชานุเคราะห์หู บ่มีซาเฝ้าซอยเรืออีสานเหนือกลางใต้ อีสานเหนือกลางใต้ เสด็จไปทุกท้องที่บ่ได้มีละเว้น ชนเสือศาสนาน้ำพระไทยดังน้ำฟ้า น้ำพระไทยดังน้ำฟ้าสิไหลมาให้ไทยซื่นประเทศอื่นสิพบพอ คือไทยบ่แม่นบ่มี คือไทยบ่แม่นบ่มีทานเอ่ย ทานเอ่ย โอ้ยนอ การเวลาทรงของลาด70 ปีผ่านเลยมา พระเป็นองค์นันราชา เผ่าประชาบ่มีหอน ประชากรสุขเหลือล้น ประสกนิกรสุขเหลือลำ ความเป็นธรรมเกิดทุกที ชาวไทยมีสุขเหลือล้น ทุกเมืองบ้านทั่วสยาม ทานเอ่ย ทานเอ่ย โอ้ยนอ ทศพิธราชธรรม นำ10 ขอไทยย่อยกเป็นคำสอน ปฏิบัติตนตาม ทุกเขตขามบ่มีให้ ประเทศไทยได้ผ่านพ้น ทุกหนแห่งมีปัญหา ทรงเมตตาหาแนวทาง สร้างโครงการแก่ นับว่าบุญนั้นไทยแท้ มีราชาที่ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจไทยทุกบ้าน ยกเหนือเก่าทุกเผ่าไทย ยกเหนือเก่าทุกเผ่าไทย ทานเอ่ย ทานเอ่ย โอ้หนอให้ชาวไทยทุกหมู่บ้าน ทุกชนเผ่าทุกภาษา พร้อมถวายความอาลัย มอบกายถวายไทย เอาดวงใจมาร่วมตั้ง เอาดวงใจมาร่วมตั้ง เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจไทยทุกบ้าน ศูนย์รวมใจไทยทุกบ้าน ยกเหนือเก่าทุกเผ่าไทย ทานเอ่ย ทานเอ่ย โอ้ยนอ ข้าพระพุทธนันทาเจ้า หมอลำผมหอมสกุลไทย ขอกราบก้มประนมนอบเนื้อเสียน ขอจำเนียนถ้อยคำ เป็นนั่นก่อนลำ ถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช เสด็จสู่สวรรค์เมืองฟ้า สาธุเด้อดูสีตาพุนเด้อท่าน สวรรค์ผมได้สมซื่นสุขทุกคืนสุขทุกมือถ้าพองเท่านิดนิรันดร์ ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย